ครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูสามชั้นนะครับ ตอนนี้สีสันสวยสวยมากนะครับ พร้อมทานนะครับผม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครัวบ้านๆอาหารเหนือนะครับ จะนำเสนอผัดกะหล่ำปีนะครับ ใส่หมูสามชั้นครับ ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำได้เลยนะครับ ว่าใส่อะไรบ้างครับ ครับ เมนูวันนี้เป็นกะหล่ำปีที่หั่นแล้วนะครับ แล้วก็จะมีหมูครับ เนื้อหมูสามชั้นนะครับ หั่นชิ้นนะครับ มะเขือเทศครับ แล้วก็จะมีพริก แล้วก็กะปิ หอมกระเทียมนะครับสำหรับครับอันดับแรกก็ต้องตำพริกก่อนนะครับ พริกกระเทียมแล้วก็กระเทียมครับตำรวมกันเลยครับเครื่องปรุงผัดส่วนมากจะคล้ายๆกันนะครับตำพริกครับตำพอแหลกนะครับครับพืชนะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวครับนะครับลำใส่ลงไปครับ นี่ผัดประมาณหนึ่งจานนะครับ ใส่ซอสครับปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมันหอยครับ มะเขือเทศครับ เดี๋ยวน้ำตาลนิดนึงนะครับ โอเคแล้วครับ อร่อยแล้วครับ นี่ก็ สำเร็จแล้วนะครับ ผัดกระหล่ำปีนะครับ สีสันสวยมากนะครับ รสชาติก็อร่อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ